สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ แล้วก็วันนี้ก็เดินทางมาถึงฮะคือวันที่ช่องเราเริ่มเป็นสาระนะครับฟังนะฮะก็มาแนะนำตัวเองก่อนนะครับผมชื่อก๊อฟนะครับชื่อจริงชื่อสิทธิศักดิ์เนาะก็คือตอนนี้เป็นเหมือน IT แผนกอยู่แผนก IT นะครับของ บริษัทบัตรเครดิตกรุงศรีนะอันนี้เราไม่ได้มาขายบัตรเครดิตคุณนะคุณไม่ต้องกลัวอันนี้ผมแบบแนะนำก่อนว่าผมเป็นใครมาจากไหนนะโอเคแล้วก็ความชอบของผมอย่างหนึ่งก็คือเล่นเกมนี่แหละทุกคนก็น่าจะมีความชอบเหมือนผมแหละที่มาติดตามช่องผมนะครับ อันที่สองคือผมก็เป็นสายสะสมชุดในเกมเนาะทุกคน ก็เห็นอยู่แล้วแหละว่าตามคลิปนั้นไป วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง เติมเกมยังไง ไม่ให้เมียด่าหรือว่าเติมเกมยังไงให้ไม่เจ็บตัวในทางการเงินนะฮะโอเคก็ ไปรับชมรับฟังเนื้อหากันได้เลยครับ โอเคจากที่ผ่านๆมาเนี่ย3เดือนที่ผมทำยูทูบเบอร์มานะครับทุกคนก็จะเห็นว่าผมเนี่ยมีคอนเทนต์ ROV เยอะมากนะแล้วก็คอนเทนต์อีกลองๆมาก็คือคอนเทนต์เรื่องลูกนะครับ คอนเทนต์อันนี้ก็จะเป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งครับจะให้ชื่อว่า Gor Or For Podcast นะครับโอเค เรื่องแรกที่เราจะมาพูดกันนะครับของ podcast นี้คือเรื่องของการเติมเงินในเกมของผมนี่แหละครับ โอเคทุกคนก็คงจะเห็นแล้วว่าผมมี skin ของ ROV เนี่ยติดประมาณ top 100นะประมาณอันดับ50อะไรเงี้ย ซึ่งมันจะใช้เงินมากๆเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาแชร์วิธีความคิดในการเติมเกมของผมนะว่า ผมคิดยังไงกับการใช้เงินเพื่อเติมเกมเนาะแล้วเติมไปทำไมเติมแล้วได้อะไรเติมแล้วเมียด่าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเค ก่อนอื่นคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่บอกรายได้ของผมแล้วกันนะเอาเป็นว่าก็ เยอะประมาณหนึ่งแต่ว่าก็ไม่น้อยแล้วก็ไม่เยอะจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเค ผมจะมาบอกว่า ผมลองคิดคร่าวๆเนาะว่าผมใช้เงินกับเกม ROV เนี่ยไปเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆลองคิดว่าตอนนี้เกม ROV นะครับเปิดมา6ปีครึ่งแล้วกันผมไม่แน่ใจว่าเวลาเป๊ะๆนะประมาณ6ปีครึ่งหรือ7ปีอะผมสมมติผมตีว่า6ปีครึ่ง ผมเติมเงิน ROV เฉลี่ยเนี่ย ซึ่งอันนี้แบบเฉลี่ยนะครับบางทีเดือนนึงก็อาจจะเยอะกว่านี้บางเดือนก็อาจจะน้อยกว่านี้นะ ผมเติมประมาณเดือนละ 5,000 บาทนะครับทุกคน 5,000 บาทคูณ12เนาะแปลว่าปีนึงเนี่ยผมก็ใช้เงินกับการเติมเกม ROV อย่างเดียวนะ ประมาณ 60,000 ต่อปีถูกไหม6ปี 6ปีก็ 360,000 ถูกไหมครับทุกคน6ปีครึ่งก็เป็น 390,000 ก็คือ 400,000 แต่ในความเป็นจริงเนี่ย มันจะไม่ถึงหรอกครับเพราะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ AirPay เขาเปิดบริษัทมาเนาะเขาจะมีโปรโมชั่นนู่นนี่นี่นั่นผมก็จะขนเพื่อนที่ออฟฟิศทั้งหลายฮะมาร่วมเข้าโปรโมชั่นอะไรเงี้ยอ่ะ ผมตีเป็นตัวเลขกลมๆแล้วกันว่า 390,000 400,000 แล้วกัน ปีละ 60,000 นะครับ โอเค ถามว่าผมเอาเงินมาจากไหนเนาะก็คือ อาจจะบอกว่าเอาเงินเดือนเติมก็พูดได้ฮะแต่ว่า คือการที่คุณจะเติมแล้วไม่ให้แฟนหรือว่าคนใกล้ตัวคุณบ่นเนี่ยคุณต้อง มีการจัดการเงินที่ดีประมาณนึงเนาะถ้าคุณมีครอบครัวแล้วละกัน โอเคของผมเนี่ยผมใช้ คือผมก็มีวินัยทางการเงินแหละเนาะ คือผมก็จะแบบเหมือนเก็บเงินให้แฟนเห็นแหละครับว่าเนี่ยปีหนึ่งฉันเก็บประมาณเนี้ยทุกๆปี อย่างแรกที่ผมเก็บนะครับก็คือ ผมจะซื้อประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมาแล้วกัน ผมจะซื้อไอตัวกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะฮะเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอะกองทุนรวม SSF อะฮะ ผมจะซื้อเต็มแม็กเลยฮะปีหนึ่ง 200,000 บาทนะ โอเค แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมทำทุกปีเลยคือผม จะโดนหักไอตัว Provident Fund นะครับอยู่ที่1ปีต่อปีเนี่ยประมาณ 150,000 บาทนะอันนี้ผมตีกลมๆนะแบบเลขจุดทศนิยมก็แก๊กก็ช่างมันไปนะโอเคแปลว่าผมเก็บ RMF เนี่ย 150,000 SSF 200,000 นะครับแล้วก็ เพิ่ง 2-3 ปีที่ผ่านมานี่เองผมก็ทำประกันเหมือนกันนะฮะก็คือ ผมจะทำประกันประมาณปีละ 100,000 บาทนะครับทุกปี เพราะฉะนั้น main stream ที่ผมเก็บเงินเนี่ยอยู่ที่ประมาณปีละ 450,000 นะอันนี้คือไม่รวมกับเงินสดเอาไปลงทุนก็แก๊กๆนะฮะอันนี้คือประมาณนี้แล้วพอมาดูว่า 450,000 เนี่ย ผมได้อะไรจากมันบ้างที่ผมเอาไปเก็บเนาะ สมมุติว่า คิดรายได้รวมเหมือนกันเพราะว่าฐานภาษีผมก็กว้างนะบางทีก็25บางทีก็โดน20อะไรเงี้ยผมตีกลมๆเลยว่าไอ้เงิน 450,000 ทั้งหมดเนี่ย ผมจะได้อยู่ที่ประมาณ 20% นะฮะผลประโยชน์ทางภาษีเนาะ 20% ก็เป็น 90,000 แล้วถูกไหมฮะโอเค แปลว่าผมมีรายได้ตรงเนี้ย 90,000 เพื่อมาใช้ฟุ่มเฟือยนะทุกคนอันนี้อันที่1อันที่2คือ อันเนี้ยผมอยู่บ้านแฟนผมแบบบังเอิญโชคดีมากเลยที่แบบไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องบ้านนะฮะ ก็เลยไม่ต้องซื้อบ้านเพิ่มแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมก็อยู่คอนโดเนาะซื้อคอนโดไว้ซึ่งผ่อนหมดแล้วไม่ได้มีภาระอะไรละ แล้วผมก็มี passive income จากตรงนั้นนะฮะประมาณอันนี้ผมให้แบบคนกันเองเช่าเนาะก็จะได้แค่ประมาณ 5,000 แต่จริงๆราคาประมาณ 7-8,000 5,000 ก็ปีละ 60,000 ถูกไหมครับหัก ต้นทุนคือค่าส่วนกลางเนี่ยสมมติว่าผมเหลือ 50,000 90,000 บวก 50,000 เป็น 140,000 นะทุกคนแต่ผมเติมเกมไปเท่าไหร่เติมเกมไป 60,000 นะ อันนี้คือไม่ใช่คอนเทนต์ที่จะมาแบบอวดความรวยหรืออะไรหรือว่าอะไรไงนะคือผมกำลังจะบอกว่าเนี่ย คือถ้าคุณ อยากให้ แฟนหรือว่าคนที่รู้จักพ่อแม่แบบไม่บ่นคุณเรื่องเติมเกมเนาะ ผมก็อาจจะมองว่าคุณอาจจะต้องมี main stream ในการเก็บเงินให้เขาเห็นนะครับ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าคุณมีวินัยทางการเงินคุณใช้เงินเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ เราไม่ผมเองนะผมไม่ชอบแบบอะไรที่มันเป็นเบสหรือว่าเป็นพนันนะครับเพราะว่า พอ ความชอบอีกอย่างหนึ่งผมคือเล่นโป๊กเกอร์นะการเล่นโป๊กเกอร์เนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าเงินที่เราจะลงไปอ่ะมันคุ้มกับความเสี่ยงที่เราต้องไป take ไหมอ่ะ อย่างเช่นแบบซื้อหวยหรือซื้อสลากออมสินเนี่ยตั้งแต่ผมรู้จักโป๊กเกอร์มานะผมไม่เคยเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดนั้นเลยคือผมไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในความเสี่ยงที่เยอะกว่าที่ผมได้รับอ่ะ อะไรอย่างนั้นอ่ะ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นพอดแคสต์แบบ สั้นๆนะ โอเคฮะก็มาสรุปพอดแคสต์นี้กันเลย ก็คือการเติมเกมเนี่ยคุณเติมได้ฮะเพราะว่าเหมือนเป็นการสนับสนุนสิ่งที่เรารักหรือว่าตอบสนองนิดความชอบของเรานะครับแต่ว่าอยากให้คำนึงฮะว่าถ้าคุณเป็นเด็กเนาะแบบยังขอเงินพ่อแม่อยู่อะไรเงี้ยคุณเติมพอประมาณนะฮะอย่าให้ชีวิตการเรียนอะไรอย่างงี้ลำบากนะ โอเคเพราะผมผ่านจุดนั้นมาแล้วโอเคผมเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เลยแบบพอแชร์ประสบการณ์ได้นะครับ โอเคอย่างที่2คือ ถ้าคุณแบบรู้จักการบริหารจัดการเงินนะฮะ คุณแทบจะเติมเกมแบบ ชิวๆอะฮะนึกออกไหมแต่หลักๆคือคุณต้องหารายได้ให้เยอะแหละ mindset อีกอย่างหนึ่งตอนที่ผมทำงานคือ โอเคเดี๋ยวไว้เล่าวันหลังกันว่าแบบจริงๆอะผมเป็นคนแบบขี้เกียจเลยดีกว่าแบบ coding อะไรแบบไม่ได้เลยเรียนนี่คือติดลบเลยฮะแต่ว่าผมก็อยู่ก็มี attitude ที่เปลี่ยนไปแล้วก็ทำให้ตัวเองกลับมาอยู่ในร่องในรอยได้นะ โอเคก็คือ การหารายได้ของผมเนี่ยคือผมจะแบบทำไงก็ได้ให้ตัวเองมีความสามารถเนาะหรือให้ตัวเองเก่งคือเหมือนเรามองว่าเหมือนสมมุติว่าเราจะเป็นเจ้าของกิจการสักอย่างหนึ่งครับการที่เราจะให้คนเนี้ย 10,000 บาท แปลว่าลูกจ้างคนนี้ต้องทำอะไรสักอย่างให้เราได้เกิน 10,000 บาทถูกไหมครับเราถึงจะยินดีที่จะให้เขา 10,000 บาทมันเหมือนกันนะฮะเมื่อไหร่ที่ความสามารถคุณเนี่ยทะลุ รายได้ที่คุณได้แบบที่บริษัทจ่ายให้คุณเนี่ยเขาก็ยินดีจะจ่ายให้คุณฮะยิ่งคุณหารายได้ให้เขามากขึ้นเท่าไหร่เขาก็จะจ่าย เงินเดือนให้คุณมากขึ้นเท่านั้นอันนี้ก็คือเป็นหลักการการคิดเงินเดือนนะถ้าใครอยากได้รายได้เพิ่มคุณต้องไปหา value ในตัวเองฮะทำให้บริษัท ที่คุณสังกัดอยู่นั้นมีรายได้เพิ่มหรือลดต้นทุนมากกว่าเงินเดือนที่คุณได้รับนะฮะอันนี้เป็นแบบหลักการหารายได้นะแบบทริคโอเค ฮะทุกคนก็สรุปประมาณนี้นะครับโอเคถ้าชอบไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเราจะมีพอดแคสต์อื่นๆมาเล่าอีกฮะโอเควันนี้ไปเล่นเกมแล้วฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ